สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ แป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เข้าใกล้เทศกาลวันหยุดยาวนะครับ ก็ตลาดไม่ค่อยมีvolume เท่าไหร่นะครับ อัปเดตตัวเลขข้อมูลกองทุน SPDR นะครับ ขายต่อเป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขายออกอีก ห้า ตันนะครับ ยอดรวมอยู่ราวๆ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ตันนั่นเองนะครับ ก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของตัวเลขคืนวันศุกร์นะครับของอเมริกานะครับจำนวนพวกขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ก็ปรากฏว่าออกมาแย่กว่าคาดการณ์นะครับ แต่ก็แย่กว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีแรงซื้อนะครับ rebound กลับขึ้นมานะครับ ช่วงที่ราคา speed up ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จาก หนึ่งสองสองเจ็ด ขึ้นไป หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับ ก็ร่วม สิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้นะครับราคาก็ขึ้นมา test แนว high แถวเมื่อวันศุกร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ตรงโซนนี้นั่นเองนะครับ ก็ดูว่าราคาจะผ่านโซนนี้ไปได้หรือไม่นะครับ จริงๆ ถ้าเราตีเป็นกรอบกว้างๆนะครับ จะมีโซนตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ก็คือช่วงระยะ หนึ่ง สามแปด ถึงประมาณ สี่สอง สี่สาม ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ดูว่าโซนนี้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ เราก็เกาะติดแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ทำการเปิด short sell แถวๆนี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าราคาจะปรับตัวลงนะครับ ไปทดสอบอย่างน้อยก็แนวรับ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองแปด ประมาณนี้นะครับ หรือว่าแนว low สุดก็ประมาณ หนึ่งหนึ่ง สองสอง หนึ่งหนึ่งสองสาม นั่นเองนะครับ ก็นี่สำหรับคนที่เกาะติดขาลงนะครับ หรือถ้าคน take risk ได้น้อยหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่ารอนะครับ รอเผื่อว่าราคาอาจจะมีแรงกระชากขึ้นไปตอนเช้านะครับ รอเปิด short ตรงแนว high นะครับ ตรง หนึ่งหนึ่งห้าสอง นะครับ ก็ เป็นแนวรับ ของเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ถ้ามีแรงซื้อก็รอดูนะครับ เผื่อว่ามันทะลุ สี่สี่ ขึ้นมานะครับ มา test ห้าสอง ไม่ผ่านก็ค่อยเปิด short sell ตรงนี้นั่นเองนะครับ แนว cut loss ของเราอยู่ที่ประมาณ ห้าห้า นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะ สามารถ เปิด short ได้โดยที่ความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับสำหรับคนเปิด short ห้าสอง นะครับ ในขณะที่คนที่เปิดโซน สามแปดถึงสี่สี่ นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ risk เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าคนที่เปิด ห้าสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็จุด take profit ก็จุดเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ที่ราวๆ สองเจ็ดสองแปด นะครับ หรือ สองสอง นั่นเองนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน take profit นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูบทวิเคราะห์ภาคบ่ายกันใน ไลน์ Official กันอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ